โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ได้พบกันนาน ก็วันนี้ ครูบิดจะมาพูดถึงเรื่องของงานและกำลังนะครับ ซึ่งอันนี้จะอยู่ในเนื้อหาของม สอง นะครับ อ่ะเริ่มเลยละกัน วันนี้จะเป็นในคลิปนี้จะเป็นในเรื่องของงานก่อนนะครับ โอเค งานภาษาอังกฤษคือคำว่า work นะครับ ซึ่ง ถ้าเราเรียนวิทย์ถูกไหมครับ คืออย่างนี้ต้องให้เข้าใจว่าเราเนี่ยนะครับจะแบ่งแยกความหมายของงานเนี่ยออกเป็นสองอย่างก่อนนะครับ คืองานในความหมายโดยทั่วไป อันนี้คืองานในตามความหมายของหลักภาษาไทยนะครับ ก็เป็นในเรื่องของงาน การรดน้ำต้นไม้ การเล่นฟุตบอล การวาดภาพ การล้างรถ คืองานโดยในในสภาพชีวิตความเป็นจริงอ่ะ อันนั้นคืองานโดยทั่วไป แต่ในวิชาวิทย์ในวันนี้นะครับ จะไม่พูดถึงงานที่เป็นความหมายโดยทั่วไป แต่เราจะไปพูดถึงงานในทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับ งานทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น โอเค ซึ่งงานทางวิทยาศาสตร์มันเป็นยังไงอ่ะ มาค่อยๆดูนะครับ อย่างแรกเขาบอกว่างานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็นผลจากแรงกระทำนะครับ ผลจากการกระทำของแรง แน่นอนว่าถ้าเราอ่านไปแบบนี้นะครับ เราก็ต้องนึกถึง F นะครับ F ที่เป็นสัญลักษณ์ของแรงที่แปลว่า force นะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นโดยทั่วไปเนี่ยเด็กๆจะเรียนเรื่องแรงมาก่อนในตอนเทอมหนึ่งนะครับ ก็คือเราก็โอ้โหเราก็เรียนแรงมาเยอะแยะมากมาย แรงเสียดทาน แรงพยุง ทุกคนต้องรู้จักแรงนะครับ แรงก็มีทั้งขนาดและทิศทาง อันนี้พูดทวนๆเนาะ อ่ะ กลับมาเรื่องงาน เขาบอกว่างานเนี่ยมันจะต้องมี F คือมีแรง แล้วเขาก็บอกว่ามันจะต้องนะครับ ไอแรงเนี้ยมันจะทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนไปตามแนวแรงนั้น หมายความว่าเอ่อพอมีแรงมากระทำนะครับ มันก็ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่นะครับ อาจจะเกิดการเคลื่อนในลักษณะต่างๆ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ มันก็มีผลด้วยว่าเกิดงานไม่เกิดงาน ซึ่งอ่ะเอาตรงนี้ก่อน เขาบอกว่าไอระยะการเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับ เราแทนด้วยสัญลักษณ์คือ S นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าครูจะสรุปง่ายๆ จะเกิดงานเนี่ยก็ต้องมี F และมี S นะครับ มี F และมี S คือเกิดงาน เออ มันอาจจะฟังดูไม่ค่อยเหมือนกับงานในความหมายโดยทั่วไปโดยโดยต่างกันเลยเห็นไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อ มาดูก่อน นักเรียนอาจจะยังไม่ต้องเข้าใจเลยนะครับ ครูแนะนำว่าเดี๋ยวฟังไปสาม step อันนี้คือ step หนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเข้าใจตอน step สาม อ่ะ step ที่หนึ่งเขาบอกว่าอ่า step ที่หนึ่งเขาบอกว่าต้องมี F และมี S ใช่ไหม แล้วเขาก็ทิ้งท้ายไว้นิดนึงก็คือว่าถ้าวัตถุไม่เคลื่อนที่แสดงว่าไม่เกิดงาน อ่ะตรงนี้เก็บ memory ในหัวไว้ก่อน ไม่เคลื่อนที่ไม่เกิดงาน อ่ะเรากลับมาดูในสูตรเต็มๆของเรื่องนี้กันครับ เขาบอกว่างานเนี่ยมีสูตรคือ W เท่ากับ F คูณ S นะครับ W ก็คือ ก็คืองานนะครับที่อะไรนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า work ใช่ไหมครับ ก็ทุกคนเวลาเรียนเรื่องนี้เราต้องจำหน่วย เพราะว่าธรรมชาติของวิชาในเรื่องนี้มันจะชอบเอาหน่วยมาเล่น มีการเอาหน่วยมาหลอกอะไรต่างๆ เช่นเขากำหนดว่า S ตรงนี้ไอตัว S ระยะทางระยะการกระจัดพวกนี้มันจะต้องเป็นเมตร นั่นหมายความว่าถ้านักเรียนนะครับไปเจอโจทย์ที่ใช้ ซี เอ็ม มานักเรียนใช้ได้ไหม คำตอบก็คือใช้ได้ นักเรียนอยากใช้ก็ใช้ได้แต่ถ้าใช้อ่ะนักเรียนอาจนักเรียนจะทำให้ค่ามันผิด นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนจาก ซี เอ็ม ให้มันเป็นเมตรเอาจริงก็คือต้องใช้เมตรนะครับครูก็แกล้งพูดไปงั้นอ่ะซึ่งเราก็ต้อง memory ไว้นะครับว่าระยะการกระจัดระยะทางตรงนี้ระยะการเคลื่อนที่ตรงนี้มันใช้เป็นเอ่อมันใช้เป็นเมตรนะครับครูไม่พูดถึงเนาะไม่ไม่ไม่ได้โฟกัสเรื่องของระยะทางหรือการกระจัดคืออันนี้ให้รู้เลยว่าเป็นระยะที่มันเคลื่อนไปนะครับเพราะว่าไอ้ระยะทางการกระจัดเนี่ยเราเรียนมาแล้วในเรื่องของเทอมตอนเทอมหนึ่งอ่ะและ F นะครับ F เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของแรงที่มีหน่วยเป็นนิวตันอ่านะครับแรงมีหน่วยเป็นนิวตันอ่ะอันนี้ memory ไว้เมื่อกี้ที่ครูให้ memory ไว้ว่าถ้าไม่เคลื่อนที่แสดงว่าไม่เกิดงานอ้าวเราก็เริ่มเริ่มจับจุดได้แล้วนะครับไม่เคลื่อนที่แสดงว่าไม่เกิดงานนั่นสื่อได้ว่ายังไงนะครับกลับมาที่ภาพนี้นั่นสื่อได้ว่าไม่เคลื่อนที่แสดงว่าไอ้ระยะตัว S ตรงนี้ครับมันมีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นตัว S ตัวนี้ครับมีค่าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นด้วยความที่เขาเป็นศูนย์น่ะเขาคูณกับอะไรเขาก็จะได้ศูนย์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นการสรุปได้ว่าถ้า S เท่ากับศูนย์น่ะยังไงงานตัวเนี้ยมันต้องเป็นศูนย์เพราะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ นะครับอ่ะเด็กๆมาดูต่อนะครับลองไปทำเล่นๆดูว่านะครับลักษณะในตอนภาพนี้นะครับอะไรเกิดงานหรืออะไรไม่เกิดงาน อ่ะลองดูนะครับข้อแรกมิคาสะเออไม่ใช่เอเรนเอเรนซักผ้านะครับเอเรนซักผ้าเกิดงานไหมนะคิดตามได้เลยนะครับอ่ะเอเลนซักผ้าอ่าถ้าเราพูดในเชิงความหมายโดยอันเนี้ยนะครับก็มันเรียกว่าไม่ได้เป็นงานทางวิทยาศาสตร์นะครับเราอาจจะไม่ได้มองไปถึงว่าเขาซักผ้าเขาออกแรงกระทำกับผ้าอะไรยังไงแต่ขออนุญาตตัดให้เข้าใจเลยว่าการที่โจทย์สื่อมาแบบนี้สื่อมาเลยว่า มันเป็นงานในทางวิทยาศาสตร์ ไหมมันคือไม่ใช่งานในทางวิทยาศาสตร์ถูกไหมครับมันเป็นงานในชีวิตโดยโดยทั่วไปก็ไม่เกิดงานในทางวิทย์อ่ะครูเชื่อว่าเริ่มเริ่มพอจับจุดได้แล้วต่อไปไปดูต่อนะครับเขาบอกว่ามิคาสะดันผนังห้องอ่ะก็ค่อยๆโฟกัสครูบวรศักดิ์บอกว่าแรงเนี่ยนะครับมี F ต้องมี F แล้วก็ต้องมี S เพราะฉะนั้นเราก็โฟกัสให้ได้ว่ามี F มี S คือมีงานอ่ามิคาสะออกแรงนะครับเขาดันผนังห้องเขาต้องมีแรงนะครับเพราะฉะนั้น มี F เก็บไว้อ่าได้ชัยชนะมาครึ่งนึงแล้วแต่การดันผนังห้องนะครับโอ้โหไม่น่าจะดันได้เนาะถ้าดันผนังห้องแล้วผนังห้องมันเลื่อนไปบ้านน่าจะพังนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นไงครับ ไม่เกิดงานอ่าข้อนี้จึงไม่เกิดงานเพราะถ้าจะตอบแบบให้คุณครูเขารู้สึกชื่นใจนะครับก็ต้องตอบว่าไม่เกิดงานเพราะ S เท่ากับ อ่า S เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ S เท่ากับศูนย์นั่นเองอ่าซาวมาด้วยอ่าโอเคต่อไปครับข้อต่อไปอามินออกแรงผลักรถสิบล้อเย่มีแรงแล้วครับ ติดไว้ก่อนมี F แล้วอ่าครึ่งหนึ่งแต่ รถสิบล้อไม่ขยับแน่นอนครับ S ระยะของรถสิบล้อไม่มี S เท่ากับศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เกิดงาน โอเคนะครับไปต่อครับข้อต่อไปคือข้อชาชาอ่าชาชาเตะฟุตบอลเข้าประตูอ้าวเตะฟุตบอลเข้าประตูเตะมี F ฟุตบอลเข้าประตูหมายความว่าลูกฟุตบอลเนี่ยมันอยู่ของมันแล้วมันเคลื่อนไปเข้าโกถูกไหมครับแสดงว่ามีระยะของฟุตบอลจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้มีทั้ง F และ S มองไม่ยากนะลูกบอลมันเคลื่อนไงก็มี S เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเกิดงาน อ่านะครับเกิดงานจำไว้มี F มี S คือมีงานต่อไปครับแจนออกกำลังกายโดยการยกดัมเบลอ่าแจนออกแรงมีแรงและครูถามว่าดัมเบลมันเคลื่อนที่ไหมเวลาเรายกอะดัมเบลมันก็ต้องเคลื่อนที่ขึ้นเคลื่อนที่ลงเพราะฉะนั้นเกิดงานครับเพราะมีทั้ง F และมีทั้ง S โอเค ต่อไปครับสำออนยกของไปตลาด ข้อนี้ครูดอกจันไว้ก่อนนะครับยังไม่เฉลยข้อนี้มันมีเงื่อนไขที่น่าสนใจเดี๋ยวค่อยไปฟังต่อนะครับข้อต่อไปเขาบอกว่าเออร์วินผลักเก้าอี้อ่ะข้อนี้น่าจะได้เนาะเกิดงาน นะครับกลับมาที่การสรุปของครูแป๊บหนึ่งนะครับครู ได้บอกไว้แล้วอ่ะเมื่อกี้ขออนุญาตลบนะครับอ่ะบอกไว้แล้วว่างานเนี่ยคือ W เท่ากับ F คูณ S ใช่ไหมครับโดยมีเงื่อนไขเนี่ยครับครูให้เงื่อนไขไปข้อหนึ่งก็คือว่าถ้า นะครับวัตถุไม่เคลื่อนที่อ่ะวัตถุ ไม่เคลื่อนที่ต่อให้ออกแรงนะแต่มันไม่เคลื่อนที่นะครับมันไม่เคลื่อนที่ อ่า มันก็จะไม่เกิดงานนะครับไม่เกิดงานอันนี้เราน่าจะพอจับจุดได้แล้วก็วงเล็บไว้ก็ได้ครับว่า S เท่ากับศูนย์ จะได้ขยายความเพิ่มเติมมีอีกเงื่อนไขหนึ่งที่อยากให้เข้าใจครับอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือว่า กรณีครับที่สองอันนี้ฟังให้ดีนะเขาบอกว่าถ้า F นะครับและ S อ่าแรงและก็ระยะการเคลื่อนที่เนี่ยเนาะมันตั้งฉาก นึกภาพฉากในหัวตัวเองนะครับตั้งฉากกัน นะครับคำตอบคือไม่ เกิด งาน อืมไม่เกิดงานน่าสนใจนะครับข้อนี้น่าสนใจว่ามันเป็นยังไงให้เข้าใจก่อนว่า F และ S ตั้งฉากเป็นยังไงก็ฟิลเป็นลักษณะเหมือนกับว่าสมมุติเวลาออกแรงอะไรก็ตามนะครับแล้วมี F F ชี้ขึ้น นักเรียนน่าจะพอน่าจะพอนึกออกเพราะว่าในเรื่องของงานเนี่ยในเอ้ยขอโทษในเรื่องของแรงเนี่ยมันจะต้องมีทิศของมันนะครับว่า F ชี้ขึ้นชี้ไปทางซ้ายชี้ไปทางตะวันออกตะวันตกก็ว่ากันไปและนะครับสมมุติออกแรงในทางหนึ่งและวัตถุมันเคลื่อนที่ไปอีกทางหนึ่งในลักษณะของการเป็นมุมฉากแบบนี้ ฟันธงครับไม่เกิดงาน นะครับไม่เกิดงานเดี๋ยวครูจะบอกสาเหตุต่อไปว่าเพราะอะไรทำไมมันถึงไม่เกิดงานแต่ว่านะครับก็ดูต่อไปก่อนอาจจะไม่ใช่ลักษณะภาพนี้โดยโดยอย่างเดียวก็อาจจะเป็นลักษณะคือ F อาจจะชี้ลง นะครับ F อาจจะชี้ลงแล้ว S มันไปชี้ไปอีกทางหรือว่าตรงไหนดี อ่า อ่า F ชี้ลงนะครับแล้วก็ S ชี้ไปทางนึงนะครับมันอิสระถูกป่ะมันอิสระแต่ว่าเราดูผลลัพธ์แล้วมันเกิดการตั้งฉากกันแบบนี้ไม่เกิดงานนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นได้ลองรู้ข้อมูลเบื้องต้นไปแล้วไปกลับมาดูข้อสำออนนะครับสมมุติว่าถ้าชายคนนี้ชื่อว่าสำออนนะครับอ่านี่คือสำออน นะครับโอเคสำออนยกของไปตลาดอ่าสำออนถือของใช่ไหมถือถือถุงอะไรต่างๆไปตลาดอ่านักเรียนครับนักเรียนต้องเขียนทิศของแรงได้ถูกไหมโอ้มันอาจจะเป็นภาพที่ ขยับขึ้นมาหน่อยอ่านะครับ นักเรียนต้องเขียนทิศของแรงได้ว่าทิศของแรงเนี่ยมันควรจะไปทางไหนกับการยกของ ไม่ยากถูกปะยกของเราก็ต้องออกแรงยก F ก็ต้องพุ่งขึ้นแบบนี้ ยกขึ้น F ก็ต้องพุ่งขึ้นนะครับส่วนเวลาสำออนเขาเดินนะครับเขาเดินเขาเดินไปเดินมากับพื้นเขาไม่ได้ใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติถูกปะเขาเดินอ่าเดินไปเดินมาไอ้ อะครับของที่เขายกอ่ะ มันก็เคลื่อนไปไม่ข้างหน้าก็ข้างหลัง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราสังเกตได้เลยครับว่ามุมของ F และ S มันตั้งฉากกันข้อนี้ก็ฟันธงได้เลยครับว่าไม่เกิดงานเพราะ F และ S นั้น ตั้งฉากกันโอเคนะครับ Memory ครับสามประเด็นที่ครูพูดไป นะครับแค่นี้เองเรื่องงานง่ายๆจะรู้ได้ไงมีงานมี F มี S นะครับจะรู้ได้ไงว่างานไม่เกิดหนึ่งคือมันไม่เคลื่อนที่ก็ S เท่ากับศูนย์ สอง F กับ S บังเอิญไปตั้งฉากกันก็ไม่เกิดงานนะครับอ่ะไปดูลักษณะต่อไปนะครับครูเพิ่มเติมให้ลึกขึ้นลงไปอีกนะครับก็มีสถานการณ์อยู่นะครับสถานการณ์อยู่สี่สถานการณ์อ่านะครับเป็นลักษณะของการที่ มีคนคนหนึ่งนะครับเขา ทำกิจกรรมต่างๆสี่กิจกรรมนะครับโดยลักษณะคือภาพแรกเขาบอกว่าเอเรนนะครับเอเรนเนี่ยเป็นพระเอกในเรื่อง ไททันนะครับเขาสามารถกลายร่างเป็นตัวใหญ่ยักษ์เป็นไททันได้เขาบอกว่าเอเรนนะครับผลักก้อนหินไปด้านหน้าลองทำดูข้อนี้นะครับการผลักก้อนหินไปด้านหน้านั่นแสดงว่านะครับเขาออกแรงผลัก ผลัก F ก็จึงชี้ไปทางก้อนหินนี่คือ F หินไปทางด้านหน้าอ่าเพราะฉะนั้น S จึงต้องเป็นไงล่ะหินก็ต้องพุ่งไปนะครับหินก็ต้องพุ่งไปเพราะฉะนั้น มี F มี S ภาพที่หนึ่งเกิดงาน นะครับครูอธิบายให้เข้าใจเพิ่มเติมมี F มี S เกิดงานแค่นั้นเอง อ่ะไปดูภาพสองนะครับเอเรนเหมือนเดิมนะครับออกแรงผลักหินแต่หินไม่ขยับ อ่าหินไม่ขยับแต่แน่นอนถึงแม้เขาหินจะไม่ถึงหินเขาจะไม่ขยับแต่มันก็ออกแรงไปแล้วอ่ะก็ต้องมี F แต่ S ไม่มีครับเพราะหินไม่ขยับ S เป็นศูนย์ อ่าข้อนี้จึงตอบว่า ไม่ ไม่เกิดงานนะครับถ้าจะอธิบายเพิ่มเติมก็บอกว่าเพราะ F เป็นศูนย์ โอเค ไปต่อครับนี่ภาพนี้เป็นภาพแบบว่าภาพไคลแม็กซ์ของวันนี้เลยนะครับถ้าใครเคยดูไททันมันจะมีฉากหนึ่งรู้สึกจะอยู่ซีซั่นหนึ่งนะครับเอเรนเนี่ยเขายกก้อนหินไปอุดกำแพงเพื่อไปป้องกันไม่ให้ปีศาจเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ให้ไททันยักษ์เนี่ยมันบุกเข้ามานะครับมาฆ่าคนในหมู่บ้านอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นลองดูภาพนี้ครับเด็กๆถ้าจำภาพนี้ได้ก็จะทำให้เรารู้เลยว่าแบบไหนไม่เกิดงาน ออกแรงยกหินขึ้น ยกหินขึ้นแรงต้องชี้ขึ้นก็ยกขึ้นชื่อก็บอกอยู่ขึ้นจริงป่ะอ่ายกหินนะครับ F ชี้ขึ้น แล้วเดินนะครับการเดินก็เหมือนข้อสำออนเมื่อกี้เดินไปทางซ้ายหรือเดินไปทางขวาเพราะฉะนั้นครับไม่ไม่ได้ถามครับคืออาจจะเดินทางซ้ายหรือเดินทางขวาถูกป่ะเออนะครับเพราะฉะนั้น F และ S มันเกิดการตั้งฉากกัน ข้อนี้เกิดงานไหม ไม่เกิดเพราะ F และ S ตั้งฉากกัน นะครับโอเค ไปดูโมเมนต์นะครับเออไปดูสถานการณ์นะครับสุดท้ายก็คือเอเรนยกหินขึ้นบันไดอ่ะครูวาดบันไดหน่อยนะครับยกหินขึ้นบันไดปุ๊บอ่ะยกแน่นอนครูไปอย่างเร็วๆเลยยกปุ๊บ F ก็ต้องชี้ขึ้น เหมือนข้อที่แล้ว โอเคครับเรียนว่าข้อนี้เกิดงานไหม อืมลองคิดดูครับ อ่าการยกขึ้นบันไดเนี่ยครูเองก็เคยเข้าใจผิดว่าเอ้ยเวลาเรายกของเดินขึ้นบันไดตัวเราจะยึกขึ้นแล้วก็เฉียงไปยึกขึ้นเฉียงไปยึกขึ้นเฉียงไปมันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นครับเวลาเราขึ้นบันไดเนี่ยตัวของเราจะเฉียงขึ้นไปแบบนี้ นะครับมีแค่ขาเท่านั้นที่ยกขึ้นยกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ S มันจึงเฉียงไปแบบนี้ อ๋อเฉียงไปแบบนี้เราไปโฟกัสบางจุดครับสังเกตมุมครับเราเรียนมาแล้วมุมนี้ถ้าเราดูนะมุมอ่ะครูขวดจะลากเลยไปนิดนึงไม่ได้ประกบกันสนิทแต่เราดูมุมแล้วมันเป็นมุมแหลม นะครับมุมแหลมไม่ได้เป็นอะไรนี่ครูไม่ได้เคยบอกว่ามุมแหลมจะไม่เกิดงานเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ก็เกิดงานนะครับก็เกิดงานตามปกตินั่นแหละอ่าก็เกิดงานตามปกตินะครับก็ประมาณนี้ในเรื่องของงานต่อไปไปลองคำนวณดูสักเล็กน้อยนะครับครูอาจจะทิ้งอันนี้ให้นะครับนักเรียนสามารถกดหยุดแล้วก็ลองทำเองก่อนได้ไม่ยากนะครับอ่ะครูจะพาทำโจทย์สักประมาณนะครับอ่า สี่ห้า ข้อนะครับลองดูว่าเกี่ยวกับเรื่องของงานเนี่ยนักเรียนทำได้ไหม โอเคนะครับเอเรนออกแรงยกก้อนหินขึ้นกำแพงด้วยแรงสามสิบนิวตันอ่ะ F เท่ากับสามสิบ ใช่ปะเพราะแรงมันคือสามสิบถ้าใครรู้สึกว่าเห็นพวกโจทย์พวกนี้โจทย์ปัญหาพวกนี้แล้วไม่ชอบนักเรียนไฮไลท์ตัวเลขไว้ก่อนเลยนะครับไฮไลท์ตัวเลขไว้ก่อนนะครับจริงๆปากกาไฮไลท์เนี่ยดีมากและสำคัญมากเลยนะสมมุติถ้านักเรียนนะครับ ไฮไลท์ตัวอักษรแล้วมันแบบ มันเนี่ยมันก็จะดูชัดเจนขึ้นนะครับแต่ปากกาไฮไลท์เนี่ยนักเรียนสามารถเอามาไฮไลท์ตัวเองได้เพราะเราจะได้เป็นคนสำคัญนะครับ อ่ะเล่นมุกสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะคิดถึงอ่ะต่อไปครับเขาบอกว่าเอ่อโดยขึ้นบันไดห้าขั้นแต่ละขั้นสูงยี่สิบ ถ้าเราโฟกัสดีๆทั้งกรอบสีเขียวที่ครูบีดวงเป็น S แต่ว่ามันเป็นห้าขั้นไงเราก็ต้องเอา S มารวมเป็นก้อนเดียวนะครับขออนุญาตทำให้ดูเลยไม่ยากนะความสูงของบันไดบันไดมีห้าขั้นแต่ละขั้นสูงยี่สิบและอย่าลืมครับมันเป็น ซี เอ็ม มันเป็น ซี เอ็ม ยี่สิบคูณห้าเป็นหนึ่งร้อยนะครับเราใช้ ซี เอ็ม ได้ไหมใช้ได้อยากใช้ก็ใช้แต่ผิดนะครับเราต้องเปลี่ยน ซี เอ็ม ให้เป็นหนึ่งเมตร อ่ามันถึงจะถูกนะครับอ่ะได้ S ละ ได้ S ละ S เท่ากับ S เท่ากับหนึ่ง F เท่ากับสามสิบหาค่างานได้เลยงานคือ W เท่ากับ F คูณ S จะกลายเป็นสามสิบคูณหนึ่ง งานตอบสามสิบ จูล นะครับสมมุติใครดูคลิปนี้แล้วมีแฟนเก่าชื่อจูน ไม่ชอบใช้หน่วยจูลได้ยินแล้วเจ็บอ่าเลิกกันไปได้ยินแล้วเจ็บนักเรียนสามารถใช้หน่วยเป็นนิวตันเมตรได้ เพราะอะไรครับเพราะว่าอ่ามันมาจากนิวตันคือมันมาจากแรงอะแรงมันมาจากนิวตันมาจาก F และเมตรมาจากระยะการเคลื่อนที่อะนะครับมันก็คือนิวตันกับเมตรผสานกันก็เป็นนิวตันเมตร โอเคนะครับโอเคนะครับอ่ะไปข้อต่อไปครับ ข้อนี้ครูทำให้ดูเลยละกันทุกคนน่าจะได้มันง่ายมากนะครับก็จะกลายเป็นออกแรงสามสิบนิวตันไปไกลห้าเมตรก็สามสิบคูณห้าตอบสามสิบจูลตอบเกิดงานเร็วไปป่ะเกิดงานสามสิบจูลครับง่ายแค่มาคูณกันเองแต่ในความเป็นจริงมันก็ ไม่ง่ายขนาดนั้นเสมอไปนักเรียนก็อาจจะเจอโจทย์ที่มัน มีความยากมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวลองไปทำที่มันมี step ต่อไปนะครับค่อยๆไล่ไปอ่ะ ข้อนี้ครับ โอเคครับให้เวลาสามวิ นักเรียนลองตอบดูครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับอ่าครูเชื่อว่าสมมติถ้าสมมติครูดังใน YouTube นะมีคนดูสักหมื่นคนอ่ะสมมตินะจะมีคนตอบสองคำตอบ คำตอบแรกคือตอบหนึ่งร้อย คิดแบบเฉยๆคือเอาห้าสิบคูณยี่สิบ นะครับถ้านักเรียนคิดได้หนึ่งร้อยนักเรียนพลาดครับ สักครู่นะครับ อ่าต่อนะครับพอดีเมื่อกี้มันหลุดนิดหน่อยอ่ะก็อย่างที่บอกไปบางคนตอบหนึ่งร้อยแต่ข้อนี้คำตอบไม่ได้ตอบหนึ่งร้อยครับคำตอบก็คือตอบศูนย์นิวตันครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยตอบไม่เกิดงานครับ ไม่เกิดงานหรือจะตอบว่า งานเท่ากับศูนย์จูลก็ได้เพราะว่าเสาไม่เคลื่อนที่อย่าลืมนะครับมันจะมีบางข้อที่เอาไว้แบบเล่นๆแบบนี้เอาไว้ดูทริคว่านักเรียนเข้าใจไหมว่า S เท่ากับศูนย์ไม่เกิดงาน นะครับอ่ะต่อเลยแค่นั้นเองอ่ะทีนี้ครับกรณีครูอยากจะให้เรียนรู้อีกข้อหนึ่งก็คือมันจะมีกรณีหนึ่งก็คือ กรณีนะครับกรณีที่โจทย์ นะครับไม่ให้ F มาตรงๆไม่ให้ F มาตรงๆนะครับแต่ให้ นะครับ แต่ให้ มวลมาแทนนะครับให้มวลมาแทน อ่าเราจำเป็นต้องใช้สูตรเพิ่มเติมนะครับสูตรเพิ่มจริงๆมันไม่ได้ชื่อว่าสูตรเพิ่มเติมแต่ครูเรียกเองนะครับเพราะว่าเวลาเวลามันมีสูตรหลายๆสูตรเนี่ยครูครูจะชอบตั้งชื่อสูตรของครูเองนะครับเพราะว่าพอตั้งชื่อสูตรเนี่ยนักเรียนก็จะจำได้ว่าอ๋อมันต้องเป็นสูตรอันนี้นะครับสูตรเพิ่มเติมก็คือว่านะครับ F เท่ากับ M คูณ G อย่างที่บอกครับเราไม่รู้ F สมมุติโจทย์ไม่ให้มาเราสามารถเอา M เนี่ยไปคูณกับ G เราจะได้ F นะครับ G เนี่ยจะมีค่าเท่ากับสิบนะครับหรือบางบางบางจริงๆค่าจริงๆมันคือ เก้าจุดแปด นะ เก้าจุดแปด แต่ว่าในม.ต้นหรือบางโรงเรียนนะครับก็จะใช้เป็นสิบไปเลยเพื่อให้มันง่ายต่อการคำนวณนะครับก็แล้วแต่บริบทของโรงเรียนนะครับซึ่งอ่ะครูในที่นี้ครูขออนุญาตใช้เป็นสิบอ่ะสมมติโจทย์ให้มวลมาห้า F เท่าไหร่ครับ F ก็เป็นห้าสิบเพราะห้าไปคูณ G ได้ได้เป็นห้าสิบนะครับก็แล้วถ้าสมมติให้มวลมาเป็นหนึ่งร้อยล่ะ F จะเป็นเท่าไหร่ F ก็เป็น หนึ่งพัน เพราะว่าเอามวลไปคูณสิบมันได้เป็น หนึ่งพัน นะครับก็อันนี้คือสูตรเพิ่มเติมกรณีที่โจทย์ไม่ให้มวลมาเอ้ยขอโทษไม่ให้ F มาแต่ให้มวลมาแทนลองไปเทสดูครับอ่าก็สมมุติครับชายคนหนึ่งยกวัตถุมวลห้ากิโลกรัมอ่ะให้มวลให้มวลใช่ปะ ให้มวลเนาะให้มวลให้มวลมาอ่าให้มวลแสดงว่ารู้แล้วต้องใช้สูตรเพิ่มเติมนะครับสูงสองเมตรนี่เป็นอะไรนะเป็น S ตามที่เรียนมาจงหางานของแรงยกอ่าเช็คนิดนึงว่าจะเป็นศูนย์ไหมบางอย่างอาจจะเป็นศูนย์เลยก็ไม่ต้องทำต่อดูแล้วไม่น่าจะน่าจะเกิดงานเนาะก็ทำต่อครับจะได้ไม่เสียเวลา ก็สูตรเพิ่มเติม F เท่ากับ M คูณ G นะครับข้อนี้ยังง่ายอยู่ M โจทย์ให้มาห้า ห้าคูณสิบต่อได้ห้าสิบนะครับห้าสิบนิวตันแต่ว่าห้าสิบนิวตันนี่ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะเพราะเราต้องหางานงานเนี่ยมัน W เท่ากับ F คูณ S นะครับแต่เมื่อกี้เนี้ยเราแค่หา F ก่อนว่าคือ F เท่ากับ M ไปคูณกับ G เราเพิ่งได้ F มานะครับ S เรารู้แล้วอ่าหาได้แล้วครับมันก็เป็นสเต็ปทำเรื่อยๆอ่ะนะครับจะกลายเป็นห้าสิบไปคูณกับสอง มีใครไม่ทันไหมสองมาจากตรงนี้นะมาจากโจทย์ให้ทุกอย่างจะอยู่ในโจทย์เวลานึกไม่ออกว่าเลขนี้มายังไงคะนะครับก็ดูในโจทย์นะครับก็ตอบ หนึ่งร้อย จูล นะครับคำตอบคือเกิดงาน หนึ่งร้อย จูล นะครับได้นะ อีกนิดนึงครับทำไปเรื่อยๆเพลินๆอีกสองข้ออ่ะอีกสองข้อครูขออีกสองข้อนะครับก็ในเรื่องของตัวอย่างที่ห้าออกแรงสามสิบนิวตันลากวัตถุ ไปตามแนวขนานกับพื้นไกลสิบสองเมตรจงหางานอ่ะอยากให้คิดเองนะครับถ้าว่างๆมีกระดาษก็มานั่งเขียนดูแต่ครูจะเฉลยไปเรื่อยๆเนาะนะครับก็จะไม่อธิบายอะไรเยอะมันง่ายอยู่ W เท่ากับ F คูณ S นะครับ W เท่ากับ F คือ สามสิบ S คือ สิบสอง ดูให้ดีเนาะหน่วยอะไรยังไงนะครับระหว่างทำก็คูณกัน สิบสอง สาม สามสิบหก สาม หก ศูนย์ จูล นะครับข้อห้าตอบเท่านี้ข้อหกครับ ข้อหกยกวัตถุมวลอ๋อครูบอกว่าไงนะ ถ้าให้มวลมานะครับถ้าให้มวลมาต้องใช้สูตรเพิ่มเติมแต่ว่าเราใช้สูตรหลักไปก่อน เขียนสูตรหลักประคองไว้ก่อนนะครับเวลาทำจะได้ไม่งง อ่ะโอเค อ่าให้มวลมาเท่านี้ นะครับสิบให้มวลมาสิบเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวครูก็ชอบงงครูต้องเขียนไว้บันไดหกขั้นแต่ละขั้นสูงยี่สิบอ๋อ ข้อนี้อาจจะต้องคิดหลายรอบหน่อยเนาะบันไดก็ให้มา เป็นขั้นๆอีกต่างหากเพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาหลายอย่างหน่อยนะครับคือตอนนี้นะเราต้องตั้งหลักให้ดีว่า F เราก็ยังไม่รู้ S เราก็ยังไม่รู้เราต้องหาเบิ้ลเลยหาคู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้แบบนี้ก็คือ หาจากสูตรเพิ่มเติมก่อน F เท่ากับ M คูณ G ได้เป็นเท่าไหร่ สิบคูณพูดตามได้นะสิบคูณสิบ F เป็นหนึ่งร้อยนิวตัน อ่ะได้แล้วหนึ่งได้แล้วครึ่งทางชนะ ได้ F เป็นหนึ่งร้อย ต่อไปไปหา S นะครับข้อขั้นบันไดเนี่ยทำมาบ่อยแล้วนี่นะครับบันไดก็จะเป็นมีหกขั้นแต่ละขั้นสูงยี่สิบอย่าลืมติด ซี เอ็ม ไว้กันพลาด นะครับก็จะกลายเป็น S เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ซี เอ็ม เราไม่ใช้นะครับเราจึงต้องเปลี่ยนให้ S เท่ากับ เอาร้อยไปหารเนาะจะได้ หนึ่งจุดสอง เมตร ก็คูณไปเลยครับหนึ่งร้อยคูณ หนึ่งจุดสอง เราจะได้คำตอบคือ W เท่ากับ อ่าคราวนี้ครูขออนุญาตสอนแบบพื้นจริงๆนะใครที่รู้สึกว่ามันง่ายเกินไปหนุกนักเรียนสามารถกดกดเบิ้ลๆให้มันข้ามไปได้เลยนะกรณีที่โจทย์ให้มาเป็นจุดแบบนี้ครับครูอยากจะสอนให้ก็คือเอ่อถ้าให้มันเป็นจุดมาเนี่ยให้เราลืมจุดไปก่อนเราสามารถคูณไปได้เลยนะครับคูณไปได้เลย แล้วค่อยเอาจุดมามาล้างมาใส่คืนทีหลังอ่าหนึ่งร้อยคูณสิบสองนะครับก็ได้คำตอบคือ หนึ่งพันสองร้อย และเราค่อยเอาจุดอะมาย้อนคืนทีหลัง เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ อย่าลืมใส่หน่วยครับจูล โอเคนะนี่คือในเรื่องของ งานนะครับครูขอเสริมอีกนิดนึงอันนี้นะครับอันนี้ถ้าฟังของครูประมาณนี้ก็จะพอทำข้อสอบได้ในระดับหนึ่งนะแต่ครูขออีกสักประมาณห้านาทีนะครับเดี๋ยวจะเสริมสาเหตุว่าทำไม เอฟ เอส ตั้งฉากแล้วไม่เกิดงานอ่ะมันมีที่มาจากตรงนี้ครับจริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วสูตรของของงานเนี่ยจริงๆแล้วนะมันคือ W เท่ากับ F cos theta คูณ S อันนี้คือสูตรจริงๆแต่ด้วยความธรรมชาติของคนอ่ะโอ้ยเวลาเจอ cos theta ฉันจะบ้าตายฉันไม่อยากเรียนฉันเลิกมันรู้สึกยากเขาก็เลยตัดออกไปได้มันมีเหตุผลด้วยว่าทำไมตัดออกไปได้ครูขอกลับมาสอนก่อนนะคือกรณีนี้ครับถ้าอ่ะมันเป็นเงื่อนไขมีเงื่อนไขเยอะถ้าโจทย์ ให้มุมมา ถ้าโจทย์ให้มุมมานะ ให้มุมมานะครับให้มุมมานะโหคิดถึงมานะเลยนะครับ อ่ะเรามีมานีกับมานะ เราไม่อยากให้เธอทักมานี นะครับมีมานีกับมานะ เราไม่อยากให้เธอทักมานีแต่เราอยากให้เธอทักมานะเออเคยได้ยินไหม <laughs> ครูนี่เป็นแฟนตัวยงก๊อกแก๊กเลยนะอืมนะครับถามว่าเกี่ยวกับเรื่องที่สอนไหมไม่เกี่ยวครับอ่ะฟังต่อกรณีที่โจทย์ให้มุมมาไม่ต้องนะแล้วกันนะครับกรณีที่โจทย์ให้มุมมาต้อง ใส่ cos นะครับเซตาหลัง f หลัง f ยังไงครับครูบีดก็คือสมมุติว่าอ่ะสมมุติถ้าปกติเนี่ยดูตรงนี้นะปกติเนี่ยงานมันคือ W เท่ากับ F คูณ S แต่ถ้าโจทย์ให้มุมมาอย่างเช่นข้อนี้ให้มุมมาเงี้ยเราต้องใช้เป็น W เท่ากับ F นะครับเท่ากับ F cos theta ใส่ cos ไปหลัง F นะครับคูณ S แล้วไงต่อครูอ่ะฟังต่อก่อนทีนี้ในค่าของ cos เนี่ยนะครับมันจะมีค่าตายตัวมานะครับ sin ครูไม่พูดถึงนะครับ sin ไม่พูดถึง sin ตัดทิ้งไปก็จะเป็นค่านะครับค่าหลักๆที่ข้อสอบชอบออกนะครับส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยให้ root มาฆ่าเด็กนะครับมันจะยากไป root เนี่ยไม่ค่อยนักเรียนอาจจะต้องจำสามค่าคือ cos ศูนย์ นะครับ cos หกสิบและ cos เก้าสิบเพราะฉะนั้นอ่ะก็จำสามค่าจะจดตามครูก็ได้นะครับ cos ศูนย์องศา นะครับ cos ศูนย์องศาก็คือไม่มีมุมอ่ะไม่มีมุมหมายความว่ามันราบมันราบไปแบบเนี้ย F กับ S มัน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 ตรงกันมันไม่ได้เกิดมุมอะไรกันขึ้นนะครับมันไม่ได้ทำมุมกันในสองเส้นเพราะฉะนั้นด้วยความที่ F เอ่อ cos ศูนย์องศามันเท่ากับหนึ่งนะครับกรณีเนี้ยตีได้ว่ามันไม่มีมุม เขาก็เลยตัด cos ออกได้นึกออกปะเขาก็เลยสามารถตัด cos ออกได้เพราะมันไม่มีมุมมันเป็นหนึ่งอยู่แล้วใส่หนึ่งยังไงมันก็เท่าเดิม นะครับค่อยๆฟังครูนะ อีกรอบหนึ่งก็คือใส่ cos ศูนย์น่ะคือมันไม่มีมุมเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่ cos ไงเพราะมันเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็ได้หนึ่งเท่าเดิมก็เลยตัดออกไปได้นะครับแต่กรณีที่มันให้มุมเราต้องย้อน cos คืนมานะครับ cos ที่ครูบิดอยากให้จำมีสาม cos ก็คือ cos หกสิบองศาอันนี้ออกบ่อยเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับหรือ ศูนย์จุดห้า นั่นเอง แล้วก็ cos เก้าสิบ เท่ากับศูนย์ เอาตาไปโฟกัส cos เก้าสิบครับคุ้นๆไหมเก้าสิบมันเป็นมุมอะไร เก้าสิบมันเป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นนี่คือที่มาของการที่มุมอ่ะมันตั้งฉากกันนะครับแล้วมันถึงไม่เกิดงานเพราะว่า cos เก้าสิบเนี่ยมันเท่ากับศูนย์ ด้วยความที่ cos เก้าสิบเท่ากับศูนย์สมมุติข้อนี้นะครับเราแทนอันนี้ cos เก้าสิบเป็นศูนย์จบเลย เพราะว่ามันไม่ต้องคูณต่อแล้วมันมันเป็นศูนย์อะยังไงมันก็ต้องเป็นศูนย์นะครับเออจะพูดไงดีอ่ะลองทำข้อนี้ดูครับเป็นสองข้อสุดท้ายก่อนปิดนะครับปิดการอัดก็คือข้อนี้ครับเหมือนเดิมอย่างที่บอกเราดูก่อนให้มุมมาต้องใช้สูตรเป็น f cos theta คูณ s เติม cos ไปนะครับเห็นไหมตัวเล็กๆตรงนี้ ก็แทนค่าเลยครับ W เท่ากับครูขออนุญาตข้ามไปเลยนะ ขออนุญาต ทำไปเลยนะครับ ให้แรงมา สี่สิบ นะครับ คูณให้คอสมาเป็น หกสิบ องศา คูณกับระยะทาง A ระยะทางระยะทาง สิบ เมตร นะครับ อ่านโจทย์ไปแล้วเช็คด้วยว่ามันตั้งฉากมันอะไรไหม ไม่ตั้งอยู่แล้ว เพราะมันให้มุมมา หกสิบ เนาะ อ่ะ ก็แทนค่าครับ W เท่ากับ สี่สิบ คอส หกสิบ คือ เท่าไหร่จำได้ป่ะ หนึ่งส่วนสอง นะครับ แล้วก็คูณ สิบ อ่า โอเค W เท่ากับ ขออนุญาตคิดเลยนะ ปุ๊บ มันจะตอบ สองร้อย จูล กรณีนี้ นะครับ ก็ โอเค อีกข้อหนึ่ง ข้อสุดท้าย นะครับ ฟังทันปะฟังทันนะ อ่ะ ข้อสุดท้ายครับ กรณีที่ให้มาเหมือนกันนะครับ โห ให้เลขมาเลยล้านนิวตัน แต่ข้อนี้ครับ ไม่ต้องคิด ดูไปดูมาครับ ทำมุม เก้าสิบ คอส เก้าสิบ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดต่อครับ ข้อนี้เขียนไปได้เลยว่าไม่เกิดงาน นะครับ ไม่เกิดงาน โอเคนะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ครูขออนุญาตจบเรื่องงานเพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องของกำลังนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ให้ครูด้วยนะนะครับ ถ้ามีข้อข้องข้อข้องใสไม่มี ข้อข้องใจและข้อสงสัยก็ถามครูได้นะครับ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ